ผมอะ
พี่น้องชาวจังหวัดชัยนาทฟังทางนี้ ให้คุณเป็นเจ้าของสมาร์ทโฟน สี่จี และ ห้าจี ในราคาสุดว้าว ลดแบบจัดหนักสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่รายเดือน พร้อมสมัครแพ็กเกจเน็ตเต็มสปีดราคาเริ่มต้นเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ว่าจะเป็น Samsung เอ สิบสอง Exynos ราคาเพียง เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท vivo วาย สิบห้า เอส ราคาเพียง เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท Oppo เอ สิบหก เค ราคาเพียง เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท Xiaomi Redmi Note สิบ ห้าจี ราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท vivo วาย สามสิบสาม เอส ราคาเพียง สองพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาท และ Samsung เอ ยี่สิบสาม ราคาเพียง สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท ยังไม่พอเน็ตบ้านแรงราคาโดนๆ AIS Fiber สปีดแรง สามร้อยทับสามร้อย เมก ปรับความเร็วได้สูงสุด หกร้อย เมก ให้คุณใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบไม่สะดุดบอกเลย โปรแรงจริงไม่จกตา คุ้มขนาดนี้พบกันที่ร้าน AIS เทเลวิทถนนพรหมประเสริฐห้างโลตัสจังหวัดชัยนาทวันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ผมอะ ก็จะแรกซ้อนแรกผมแบกเงินมาสองแขนผมอะ ดาวน์รถไปสองแสนได้พิตตี้ไปของแถมผมอะ ดูจัมโบ้แฟลชแบ็กอยากจะเข้าไปกระแทกผมอะ หัวกูโดนของแข็งตบทิฟฟี่ไปสองแผงโอ๊ย